ยังคงมีความเห็นที่แตกเป็นสองฝ่ายนะคะว่าการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นั้นจะเป็นโมฆะหรือไม่แต่ว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะวันนี้ก็ได้ออกแถลงการยืนยันค่ะว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นไม่เป็นโมฆะ ทีมยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยได้ออกแถลงการที่พรรคเพื่อไทยถึงการที่มีบางกลุ่มพยายามสร้างกระแสว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมานั้นเป็นโมฆะโดยนายโภคินพลกุลฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเกิดจากพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรอันเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์เพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่โดยรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปด ที่บัญญัติให้วันเลือกตั้งนั้นต้องกำหนดเป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักร และเมื่อรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บัญญัติให้เป็นหน้าที่ที่บุคคลต้องไปใช้สิทธิเลือกตั้งและได้กำหนดให้มีกฎหมายลงโทษไว้ด้วยนั่นคือการเสียสิทธิ์ต่างๆในหลายกรณี เช่น การสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกหรือฝ่ายบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การเป็นสสหรือสว การเป็นกรรมการในองค์กรอิสระ การเข้าชื่อถอดถอน และการเสนอร่างกฎหมาย
กฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งตั้งแต่พศสองห้าสี่หนึ่ง จึงได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งในต่างประเทศและการเลือกตั้งล่วงหน้า ดังนั้นตั้งแต่รัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเป็นต้นมา การเลือกตั้งทั่วไปจะมีสามช่วงคือ หนึ่ง การเลือกตั้งในต่างประเทศ ซึ่งมีช่วงวันเลือกตั้งประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละประเทศ สอง วันเลือกตั้งล่วงหน้า ซึ่งกำหนด หนึ่ง วัน คือ หนึ่ง สัปดาห์ก่อนวันเลือกตั้งที่พระราชกฤษฎีกากำหนด สาม วันเลือกตั้งที่พระราชกฤษฎีกากำหนดที่เรียกว่าวันเลือกตั้งทั่วไป
นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าเมื่อกำหนดให้การใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นหน้าที่กฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งจึงได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งในต่างประเทศและการเลือกตั้งล่วงหน้าดังนั้นตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาการเลือกตั้งทั่วไปจะมี สาม ช่วงก็คือการเลือกตั้งในต่างประเทศซึ่งมีช่วงวันเลือกตั้งประมาณ เจ็ดถึงแปด วันแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละประเทศวันเลือกตั้งล่วงหน้าซึ่งกำหนด หนึ่ง วันคือ หนึ่ง สัปดาห์ก่อนวันเลือกตั้งที่พระราชกฤษฎีกากำหนด วันเลือกตั้งที่พระราชกฤษฎีกากำหนดที่เรียกว่าวันเลือกตั้งทั่วไป
เมื่อรัฐธรรมนูญพศสองห้าสี่ศูนย์และพศสองห้าห้าศูนย์บัญญัติให้เป็นหน้าที่ที่บุคคลต้องไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ก็ได้กำหนดให้มีกฎหมายลงโทษไว้ด้วย นั่นคือการเสียสิทธิต่างๆในหลายกรณี เช่น การสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิก หรือเป็นฝ่ายบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การเป็นสสหรือสว การเป็นกรรมการในองค์กรอิสระ การเข้าชื่อถอดถอนและการเสนอร่างกฎหมาย และหากในวันเลือกตั้งทั่วไปหน่วยเลือกตั้งใดมีปัญหา เช่น การจลาจล อุทกภัย อัคคีภัย เหตุสุดวิสัย หรือเหตุจำเป็น ก็สามารถเลื่อนวันลงคะแนนได้ ซึ่งเมื่อมีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น และได้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ไม่เคยถือเลยว่าไม่ใช่การเลือกตั้งวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักร
ทั้งนี้การที่กรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ไม่อาจจัดให้มีการรับสมัครใน ยี่สิบแปด เขต และการลงคะแนนในอีกหลายหน่วยเลือกตั้งนั้น มีสาเหตุหลักสองสาเหตุคือ หนึ่ง กกต.ไม่พยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้ลุล่วง ทั้งที่มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายอย่างเต็มที่ สอง มีกลุ่มอนาธิปไตยและพรรคการเมืองบางพรรคไม่ร่วมมือ และยังขัดขวาง แม้ด้วยวิธีการที่ผิดกฎหมาย หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เองก็ถึงกับประกาศไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งที่กำหนดให้เป็นหน้าที่ ด้วยเหตุนี้ เหตุที่ทำให้การเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่อาจดำเนินการไปได้ จึงเกิดจากความจงใจสร้างเหตุการณ์ทั้งหมด โดยกลุ่มบุคคลและพรรคการเมือง ที่กล่าวมายังกล้าร้องศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะอีก ทั้งยังอาศัยรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด เช่นเดิมอีก จึงขอเรียกร้องศาลรัฐธรรมนูญ จะยึดหลักประชาธิปไตยและหลักรัฐธรรมนูญที่เป็นสากลโดยเคร่งครัด